พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการทำพิธีส่งมอบรถซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือรุ่น YZF-R6 ล็อตแรกทั่วประเทศจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คันอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีคณะผู้บริหารของ Yamaha นำโดยมิสเตอร์ชิเงโอะฮายาคาวะ ประธานกรรมการบริหาร พร้อมด้วยคุณจินตนาอุดมทรัพย์ ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้าของบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ร่วมทำพิธีส่งมอบรถอย่างเป็นทางการ ที่โชว์รูม Yamaha Rider Club เกษตรนวมินทร์กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา สำหรับ Yamaha YZF-R6 Super Sport รุ่นใหม่ล่าสุดนั้น โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ วาล์วทั้งหมดเป็นไทเทเนียมครับ ปริมาตรอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี อัตราส่วนกำลังอัดสูงถึง สิบสามจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด นิวตันเมตร หรือ หกจุดสาม กิโลกรัมเมตรที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที นับเป็นมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี ที่ให้สมรรถนะของเครื่องยนต์เหนือชั้นเทียบเท่าหรือว่ามากกว่ารถสปอร์ต naked ขนาด หนึ่งพัน ซีซี ให้พลังอัตราเร่งและความเร็วสูงสุดที่เหนือชั้น และโดนใจผู้ใช้มอเตอร์ไซค์คนไทยอย่างมากมาย เปิดตัวด้วยราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบแปด ช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา ทำยอดจับจองสูงสุดถล่มทลายในกลุ่มซุปเปอร์สปอร์ต โดยมียอดจองในงานกว่า แปดสิบ คัน รวมกับโชว์รูมทั่วประเทศสูงสุดทะลุเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน และจนถึงขณะนี้นะครับยอดจองของ YZF-R6 นั้นพุ่งทะยานไม่หยุดครับ ขึ้นไปเกินกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คันแล้ว เหตุผลสำคัญที่ทำให้ YZF-R6 เป็นที่โดนใจของกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คนไทยก็เป็นเพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีชั้นสูง และพลังเครื่องยนต์ที่เทียบเท่ากับรถแข่ง น้ำหนักที่เบานะครับรวมถึงรูปโฉมดีไซน์แบบซุปเปอร์สปอร์ตที่เร้าใจ จึงไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไม อาร์ ซิก ถึงได้รับการจับจองที่มากมายขนาดนี้ และในช่วงนี้เรามาฟังคุณพานุพลกิติคำรณ ผู้จัดการทั่วไปอาวุโส ฝ่ายวางแผนการขายและการตลาดของ Yamaha ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไร ลองฟังกันดูครับ
หลังจากที่เราเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์นะครับกระแสตอบรับดีมาก รวมทั้งหมดของกระแสในงานเนี่ยมีคนจองอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าคัน คาดเหนือกว่าความคาดหมายมากครับ เรื่องเรื่องหลักสูตรนะครับสำคัญมากๆ ผมต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับ นักขี่บางคนเนี่ยอาศัยใจขี่ แต่ความเป็นจริงไม่ได้ครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันรถแรงมากนะครับ มันมีเทคนิคนะครับ มันมีเทคโนโลยีที่จริง ๆ แล้วเนี่ยทุกคนต้องเรียนรู้ก่อน เป็นเรื่องที่ต้องเรียกว่าเป็น basic พื้นฐานที่ทุกคนต้องเรียนเลยครับนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อรถของเราแล้วเนี่ยเราจะมีการ train ทุกครั้ง train อย่างถูกต้องทุกครั้งครับ ในส่วนของการขับขี่บนท้องถนนนะครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถเล็กหรือว่ารถใหญ่ อันนี้เป็นเรื่องของ basic พื้นฐาน เพราะว่าแน่นอนมอเตอร์ไซค์ขี่ยากไหมขี่ไม่ยากครับ แต่ขี่อย่างถูกต้องและปลอดภัยอันนี้ขี่ยาก นะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อยู่แล้วด้วยเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่เราต้องค่อนข้างต้องเรียนรู้หลักการที่ถูกต้องนะครับ แม้กระทั่งการจูงรถ การขับรถ การขี่รถนะครับ แล้วก็ การ ขี่บนท้องถนนได้อย่างไรที่ให้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากเรื่องนี้เลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ทุกๆ คนควรจะต้องรับรู้นะครับ รับทราบแล้วก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องนะครับ จะได้มีความปลอดภัยบนท้องถนนอย่างเต็มที่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโจค่ะ เป็นอาจารย์พิเศษอยู่วิศวะจุฬาค่ะ ก็รอรถคันนี้มาตั้งแต่งานเปิดตัวแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นคนชอบสไตล์รถแข่งอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยรอ อาร์ ซิก ค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะ ตอนแรกก็กลัวที่จะคุมคันเร่งมันไม่อยู่อะค่ะ เพราะว่ารถคันนี้ออกแบบเป็นรถแข่งเลยอะค่ะ ครั้งแรกที่เห็นรูปร่างของ อาร์ ซิก อะค่ะ มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับรถแข่ง แล้วก็ความเร็วทุกอย่างอะไรเงี้ย มันเหมาะเหมาะสำหรับผู้หญิงอะค่ะ ถ้าคือถ้าสมมติเป็น อาร์ วัน ไปเลย ผู้หญิงก็อาจจะขี่คุมคันเร่งได้ไม่ดี แต่ถ้าเกิด อาร์ ซิก คันนี้ก็คือมั่นใจว่าน่าจะเอาอยู่ได้อะค่ะ ใช่
ครับสำหรับความรู้สึกที่ประทับใจกับ อาร์ หก ก็คือ อย่างแรก ๆ คือรูปทรงที่สวยงามนะครับ แล้วก็ดูเป็นสปอร์ต แล้วก็ไม่ใหญ่ไม่เทอะทะเกินไปครับ รูปมันก็คือเพรียว แล้วก็กระทัดรัด แล้วก็แล้วก็สมรรถนะ ที่ที่สูงถ้าเทียบกับอ่าพวก ซี ซี ระดับเท่ากัน ครับ
และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้จับจอง YZF-R หก จำนวน ยี่สิบแปด คน ยี่สิบแปด คัน ในงานวันนั้นครับ ความสำเร็จของ Yamaha YZF-R หก ก็คือเรื่องของดีไซน์ที่มีความเป็นซุปเปอร์สปอร์ตที่เร้าใจอย่างแท้จริง มันให้ความลู่ลมที่มากขึ้นกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ อัตราเร่งและความเร็วเหนือชั้นกว่า Sport Naked ขนาด หนึ่งพัน ซีซี ความเร็วสูงสุดไม่ต่ำกว่า สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอาจสูงถึง สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นได้ ซึ่งกำลังรอการพิสูจน์จากกลุ่มใช้กลุ่มแรกนี้แหละครับว่า อาร์ หก ของทุกคนนั้นจะเป็นอย่างไร สำหรับ YZF-R หก นั้นเป็นรุ่นแรกของโลกครับที่ใช้คันเร่งไฟฟ้าแบบ Throttle by Wire หรือ วาย ซี ซี ที Yamaha Shift Control Throttle และความสำเร็จครั้งนี้ของ Yamaha อาร์ หก จะเร่งผลักดันให้ค่ายอื่นๆ ต้องมีการนำเข้า Super Sport หกร้อย ซีซี มาต่อสู้ด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ